มื้อนี้เราก็จะมาเสนอเมนู เมนูหมกปลาบึกเนาะจ้า อันนี้เราก็ซื้อหัวปลีมาสองหัวเนาะ เราก็มาหั่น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 เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ผสมกันกับปลาบึกนะจ้า ปลาหมึกเราก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะพี่น้องเนาะ หั่นเป็นชิ้นสวยงาม สีสันสวยงาม แล้วก็มีเนื้อติดมันนำเนาะปลาหมึกอะ แซ่บแซ่บจ้ะ เป็นปลาเนื้ออ่อนแล้วก็เป็นปลาน้ำจืดเนาะ ตัวใหญ่ๆมากจะอยู่ที่บริเวณแม่น้ำโขงเนาะ อันนี้ก็เป็นวิถีภูมิปัญญาชาวบ้านของเรานะคะ เราเอาก้านกล้วยมาจากสวนคุณย่าใหม่ๆนะคะ จากนั้นมันไม่มีแดดเนาะ ฝนตกหมดมื้อ เราก็เอามาขางไฟค่ะ เอามาขางไฟ อันนี้ก็คือวัตถุดิบของเรา อันนี้ก็คือหัวหอม แกะน้ำตาไปเอ แกะหัวหอมไปก็ไห้ไปนำพี่น้องเอ้ย ไผแกะหัวหอมบ่ไห้น้ำตาบ่ออก ข้อยบ่เชื่อเด้อพี่น้อง เทิงแกะเทิงไห้เทิงเฮ็ดไปนำจ้ะ แกะหัวหอม อันนี้เราก็เป็นขั้นตอนเตรียมวัตถุดิบของเราเนาะจ้ะเนาะ เราก็ตำ อ่า บักพริก ตะไคร้ หัวหอม กระเทียมใส่ นี่แหละจ้ะ เครื่องเรา ให้มันหอมหอม เราตำให้มันได้ที่เนาะจ้ะเนาะ ตำมันได้ที่แล้วเราก็มี อ่า ผักชี แล้วก็ต้นหอม หัวกะหล่ำ อ่า หัวปลีจ้ะ แล้วก็ อ่า หัวหอมหลายๆอย่าง เราก็เอามาหั่นใส่กัน แล้วก็ผักอีตู่อยู่ในถุงบ่ได้เอาออกมาเนาะ เดี๋ยวจั่งล้างใส่ทีหลัง อันนี้ก็เป็นครัวหน้าบ้านเราคือเก่าล่ะพี่น้อง ตำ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 ไปจ้ะ ให้กับหลาน ให้หลานชายถ่ายคลิปให้จ้ะ เอาซูมเข้ามา ซูมเข้ามาใกล้ๆ หอมหอมเบิ่งดูพี่น้องเป็นตากินบ่ เป็นตากินเนาะ อ้วน เราตำเสร็จแล้ว เราก็ยั่วยั่วใส่กันเรียบร้อย เราก็เอาครกเอาสากออก ตัก ตักเครื่องปรุงเราใส่ในถ้วยเนาะ ในชามนี่ ใส่ชูรสใส่น้ำปลาเข้าไปจ้า ใส่ปลาแดกเข้าไป ใส่ชูรสเข้าไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อจ้า จากนั้นเราปรุงมาแล้วเราก็คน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  เบิ่งดูจ้ะ ฝีมือการคนขั้นเทพบ่ อันนี้คือหมกปลาครั้งแรกในชีวิตเลยจ้ะที่เคยเฮ็ด เพิ่งทำครั้งแรก จากนั้นเราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะจ้ะเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เราก็ซาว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 ใส่กะละมังจ้า อืม ซาวซาวซาวใส่กะละมัง หอมหอมเป็นตาแซ่บตาแซ่บ หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยกะทิสด หัวกะทิสดจ้า อันนี้เรา เราหมกปลาสมุนไพรใส่กะทิสดด้วยนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้บ่มีไผเฮ็ดนอกจากเชฟฝนคนเดียวจ้า อันนี้เราก็ตำข้าวเบียร์ ตำข้าวเบียร์เสร็จแล้วเราก็มาคลุกคลุกคลุกใส่กันเนาะค่ะเนาะ คลุกคลุกคลุกใส่กันให้มันเข้ากัน เราคิดได้อันใดเราก็ใส่อันนั้นเด้อพี่น้อง มันจะบ่เป็นขั้นตอนเด้อ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เฮ็ดคือกัน เราก็คิดว่าอันใดมันจะแซ่บเราก็คนใส่หมดเลยจ้ะ อันนี้ก็คือหน้าตาที่เราทรงเครื่องไว้แล้วเนาะ เนี่ยหน้าตาทรงเครื่องเราก็หมักกันเข้าไปแล้วก็คั้นเข้าไป อันนี้บ่แม่นส้มผักเด้อจ้า ห่อหมก เฮาก็สิห่อหมกจ้ะ เฮาก็สิห่อหมกบ่แม่นส้มผักเด้อ อย่าเข้าใจผิดเด้อ หลังจากที่เฮาเตรียมเครื่องวัตถุดิบให้มันเข้ากันเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็เอาผักอีตู่ที่เฮาเตรียมไว้ละจ้า เก็บมาจากสวนคุณย่า งามงามพี่น้อง งามบ่งาม งามจ้า ทั้งงามทั้งหอม อ่ะ ดมเบิ่งดูมันหอมบ่ จากนั้นเฮาก็จะมาทำขั้นตอนการห่อแล้วนะคะ อันนี้เราก็ห่อมาได้หลายห่อแล้ว อันนี้คือขั้นตอนการห่อของเรา อันนี้การห่อขั้นเทพของฝีมือยายออเลยจ้า ไม่ต้องดูขานะคะ ขาลายค่ะ ให้ดูฝีมือการห่อนะคะ อันนี้เราทำกินเองไม่ต้องมีพิถีพิถันอีหยังเด้อจ้า อันใดแซ่บอันใดนั่นเฮาก็เฮ็ดเอาเลย บ่ บ่มีดอกอนาหมอกอนามัยจ้า มีแต่แซ่บหลายจ้า มีแต่แซ่บหลาย แซ่บด้วยหยัง แซ่บด้วยฝีมือเฮานี่จ้า ห่อเสร็จแล้วเฮาก็เอาใส่หม้อเนาะ นึ่งไว้ประมาณสักหน่อยนึง นึ่งเปื่อยๆให้ผักเปื่อยให้ปลาเปื่อยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ หอมหอม อันนี้ก็ได้เวลาเฮาจะมาเปิดหม้อแล้ว เฮาเปิดหม้อออกมาก็เบิ่งโลด อายเป็นตาแซ่บตาแซ่บ หอมหอมพี่น้อง หอมไปไกลไปสิบบ้านเลยจ้า บัดทีนี้เฮาก็สิเลือกเอาห่อต่ำๆเนาะ เฮาก็จะเลือกเอาห่ออยู่ลึกๆ เพราะว่าอยู่ข้างเทิงเฮาย้านมันบ่ทันได้สุก เฮาก็จะเอาอันที่อยู่ใต้ล่ะออกมา เฮาก็ปิดฝาไว้คือเก่า เฮาก็มาเบิ่งกันเลยจ้า ฝีมือการ เนี่ย น่ากินบ่ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ หอมหอม สีใบตองก็เขียวอ่อนงามงามจ้ะพี่น้อง เอายายออซิม อุ้ยฮ้อนเด้อเจ้ ฮ้อนเด้อ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เป่าก่อน อู้ ยายออบอกว่า อู้ ฮ้อนว่าซั่นเดะ อู้ แซ่บแซ่บแซ่บว่าซั่น ยายออบอกว่าแซ่บจ้ะพี่น้อง อู้ แซ่บพู้นน่ะ เห็นบ่ แซ่บอีหลี